นี่คือห้องที่เราจะพักนะคะ
แนะนำเป็นห้องอะไรครับ
ห้องรับแขกค่ะ นี่คือห้องนอน
นี่คือห้องนอน
นี่คือห้องน้ำครับ
นี่คือห้องน้ำโอ้
นี่คือห้องน้ำครับ
มีอ่างอาบน้ำด้วย
มีอ่างอาบน้ำ นี่คือห้องนอนครับ
เตียงใหญ่เลยนะครับ มีระเบียงด้วยใช่ไหม ระเบียงเห็นสวนน้ำ เปิดให้ดูหน่อยสิลูก โอ้เห็นสวนน้ำด้านนอกเลยนะ
ทุกคนครับ คนเขาจะไปเล่นสระน้ำนะครับ
พร้อมเนาะ ครับไป
ไปเล่นสระน้ำกันครับ อันนี้สระเด็กนะครับ
ไหนเลยอ๋อ
แล้วนี่คือสระเด็กตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนั้นเป็นของผู้ใหญ่ครับ
อ๋อ จะไปเล่นสระไหนก่อน
สระนี้ครับ
ไปเดินไปดูเลย
เรานั่งเรือออกตรงนี้เราก็จะเข้าไปในสระน้ำนะครับไปกันครับ
ครับไปเล่นฝั่งไหน โอ้ ไปเลยครับ โอ้ย เป็นไงบ้าง เย็นมากเลย ไป เอาลองเล่นเลยเล่นได้ไหม เอ้ยด่านแรก โอ้ยด่านที่สอง จมเลย ปุ๊บเออ ใช่ลองดู โอ้โห adventure เลยนะ โอ้โห ผ่านมาได้เหรอ จมน้ำ ขึ้นได้ไหม จะผ่านได้ไหมครับ โอ้โห ผ่านได้ไหม โอ้ผ่านมาได้ผ่านมาได้ โอ้โห ผ่านมาได้ใช่ไหม โอ้โหใช้เวลานานเหมือนกันนะ เอาไปด่านถัดไป กระโดดเชือก โอ้โห ผ่านไหม โอ้โหลื่นสกอร์เหรอ โอ้ จะผ่านไหมด่านนี้ ผ่านได้ไหม โอ้โหมาจนได้ โอ้โห ผ่านมาหนึ่งรอบแล้วนะ ได้ไหมฝึกการทรงตัวได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับ ไหนดูสิ ผ่านไหมครับ ค่อยๆผ่าน โอ้โหผ่านได้